มาดูแนวทางปักหลักสิบสูตรที่ 2 นะครับ ประจำวันที่ 2 พฤษภาคม ย้อนไปดูรอบที่ผ่านมาสักนิดนะครับ สูตรที่ 2 คำนวณได้ 2 ตัว 8 มาหลัก 10 ล่างครับสำหรับรอบนี้ดูไปพร้อมกันครับว่าจะมีเลขอะไรบ้าง ครั้งที่ 1 ใช้หลักร้อย บน บวกด้วย หลักหน่วยครั้งที่ 2 บวก หลักร้อยครั้งที่ 4 หลักร้อยบนเป็น 2 หลักหน่วยครั้งที่ 2 เป็น 4 หลักร้อยครั้งที่ 4 เป็น 7 บวกกันได้ 13 3 เป็นตัวเด่นเลขเทียบมี 3 4 5 9 0 1 รอบที่ 2 ใช้หลักร้อยครั้งที่ 3 บวกหลักสิบครั้งที่ 3 บวก หลักหน่วยครั้งที่ 3 ครั้งที่ 3 ก็จะเป็น 4 บวก 7 บวก 4 บวกกันได้ 15 เทียบ 5 ตัวเด่นมี 6 7 9 1 3 4 รอบสุดท้าย ใช้หลักแสน บวกด้วยหลักพัน บวกหลักหน่วยครั้งที่ 3 บวกหลักสิบครั้งที่ 4 หลักแสนเป็น 2 หลักพันเป็น 6 หลักหน่วยครั้งที่ 3 เป็น 4 หลักสิบครั้งที่ 4 เป็น 6 บวกกันได้ 18 8 เป็นตัวเด่นเลขเทียบมี 9 1 3 4 5 แล้วก็ 7 เราจะมาหาตัวเด่น เริ่มที่ตัวแรก 3 ก็มีครบนะครับทั้ง 3 รอบ ต่อไป 4 ก็มีครบทั้ง 3 รอบครับ ต่อไป 5 มีไม่ครบ 9 มีครบทั้ง 3 รอบ ต่อไป 0 มีไม่ครบ 1 มาเพิ่มอีก 1 ตัวนะครับ รอบนี้ หลัก 10 สูตร 2 นะครับ รอบนี้ได้มาทั้งหมด 4 ตัวเลย 3 4 9 1 แนวทางใช้ได้ทั้งบนและล่างนะครับ